ฟ้อง
ฟ้องโลด
ฉันจะฟ้องเลย
ฟ้องเลย
ฉันจะฟ้องใครดีเอา เจอกันที่ชั้นศาล
ฟ้องเลย
ฟ้องแน่ ฉันจะฟ้อง เธอทำลายเงาะ เพราะเธอทำลายเงาะงงโอ้ยิงทำลายเงาะ
ฟ้องเลย
เจอกันเลย เจอชั้นศาลเลยครับ ได้ยินข่าวว่าตลกมาใหม่อันนี้มาสมัครใหม่หรือเปล่าเนี่ย ตลกมาสมัครใหม่ปะเนี่ย
ว่าน้ำแล้ว
ก็คือบอกโฟกัส อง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  ฉันจะฟ้อง ฉันจะฟ้อง ฉันจะฟ้องเจอกันเลยที่ชั้นศาล
หยอกผู้นั้นหยอกผู้นี้ดีดี มันหยอกไอ้ว่าละใช่นะคะ วันนี้ก็จะรอขึ้นเวทีอีกแล้วแม่นมติ๋มไปไหนวันนี้
ส่งขึ้นมาค่ะส่งแล้วเอาเข้าลงไปแล้ว ส่งลูกแล้วเอารองเท้าแล้วก็ลงไป
อีหล่าเศร้าเป็นไข่ไปเศร้าเป็นหวัดไป
I love you ยังไออยู่จ้ะแต่ว่าบ่ปานใด I love you
ไอ
You love I
เวลาเอาไข่มาติดข่อยอยู่เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
เอาไข่มาติดข่อยอยู่เดี๋ยวเนี่ย
พี่จะข่อยว่าเจ้าได้เอาไข่มาติดน้อง
ได้ไป ฉีดยาอยู่ดิถ้าได้บอกค่าฉีดยาน้ำ
เด้อพี่น้องเด้อ
ฟังเอาฟังเอา
สาวลังเกเล็กน้อย
ติดหัวมง
วันนี้ก็จะติดอีกได้เซ็งอีก อีหลาได้นอนบ่มื้อนี้ ได้พักผ่อนอยู่เลยเนาะมื้อนี้บ่อยากไปกวนน้องนะคะน้องเดี๋ยวนี้น้องย้ายออกมานั่งเต้นเต้นหน่อยแล้วให้น้องนอนพักผ่อนเพราะว่ามีแต่คนถ่ายคลิปน้องไรน้องอาจจะเมื่อยนะคะ แม่นมก็รับไปแล้วเรียบร้อย
วิดปวดหัววิดวิดเนี่ยปวดแกนแกน
บ่แม่นสิมีลูกบ่
จัก ลูกกับว่ามีแล้วนะ
บ่มีลูกแล้ว
สองลูก
ลูกใด
ลูกอันทะ
<laughs> เพิ่นหยอกคนนั้นคนนี้ดีดีค่ะพี่น้อง
ลูกคนทางบ้านแบบ
ขี้ดื้อใหญ่ โอ้ย เพื่อนหยอกไอ้วรชัย อายเฮ็ดบ่เป็น แล้วพี่ก้อยกำลังพาน้องก่อนนะคะ มันดีใจมันก่อนได้
พอลูกพ่อสวยๆหวานๆ
ขอบคุณและสวัสดีครับ Thank you.
ฟ้อนลูกฟ้อนฟ้อนมันหวานเออ
เลยเต้นกองไว้กองไว้
วันนี้มันเกิดอีหยังขึ้น
เพราะว่า
คือมันเต้นคักเต้นแน่
แดนเซอร์มันบ่อยู่เขาต้องเต้นพุ่น
อ๋อ
เต้นเพื่อแดนเซอร์แม่น
โอ้ยไอ้นี่ดีเนาะ นี่ล่ะคน
พ่อพ่อลูก
นี่ล่ะ นี่ล่ะคนที่เฮ็ดหน้าที่เต็มที่เนาะ
เอาอีหลาแก่นเดี๋ยวพ่อตีดนตรีเอา จูงพ่อลง
เอาจูงพ่อลงโอ้ยพ่อต้องจูงลูกเบิ่ง อุ้มลงได้อุ้มลงเลย ว่าแม่นนี่มันย่านมันตกแต่มันมือเด้นั่นน่ะ น้องยังไม่ชินกับส้นสูง มาจ๋า
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับฝนตก
น้องบ่
บ่เฮียจะไหนเนาะฟ้อนแต่เพลงเรียกจะมา
ฝน
ใช่เนาะ
ตกพี่น้องฝนตกไปทีหา
นี่อยู่ว่าสั่นสามเม
ฝนตกวันนี้ บนเมียบพี่น้องไปจักคน
หมอลำงานกันเอง
อย่าปะโลกอย่าผ่านอีก มาฟ้อนอย่างนี้นี่
ท้าใจอยู่จ้ะ
ท้าใจแบบใดอีก
ท้าใจ ตีเหล่าใจ
เออดนตรีเล่าใจ
ขอบคุณครับคุณครับ
บอกไกลปานใดไปให้แรงเชียร์แรงใจกับลูกหลานเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการ มา มา เฮ้ย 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 อุ๋งอิ๋งชุดใหม่ครับวันนี้ ทุกวันฉันช้ำสวงไม่มารวมแต่มาขอคืนดี หน่อยนะเธอจ้าขอยิ้มหน่อยนะอย่ารีบพลันตัดอะไรไม่ตรีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตถ้าเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวา ประพันธ์อ่อยมาอ่อนมาพัดขอตั้งใจไม่ปากกดใจถึงจะเจ้า ไปเบาเป็นมาส่งย้ำมาบนตะวันแดงคิดตอนนี้จะว่าคุณว่าพี่เซ็นพี่ก็ทำเจ้าให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึง น้อง ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจเด้อ
โอ้ยพระทานิยมเทพมนไปผมหัวใจคนจรอย่าเป็นอันคิดอันนอน อย่าเป็นอันคิดอันนอนคงใจคนจรให้กลับมองรอยเดินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแต่ให้นั้นไงส่งตามสายลม โอ้ยได้ใช้สั่งรักพอจะอมพอจะหาน้ำพอกระจาลิ้นน้องอาน้ำบอกเย็นเย็นมานั่งแห่งเมืองเมืองแถวนี้เพื่อดีเจ้าพ่อคนไม่ไปนี้ทุกเรื่องของพ่อให้เขากลับบ้านมานอนแต่หัวใจจอนไม่เคยกับเราเป็นดาวเป็นเดือนเป็นเดือนพวกรอดอยู่ฟ้า ลูกเรือรักงาไปกินน้ำตาอยู่หลังดีแต่ดีเจ้าพ่อไม่สักเคยกลับรักกลับมาเร็วไวเจ้าเธอเจ้าพ่อพระลานชัยทุกวันร้องไห้ทุกวันเล่นเดียวได้เด็กเกี่ยวบอกให้เราได้มองที่จะจำเคยพอได้เด็กเกี่ยวบอกให้เราได้มองที่จะจำเคยพอรถแต่คนแต่ว่าทางเดียวแต่ไว้ ก็ได้แบบอยากใส่ผู้เขาไปยังเขาบอกไปก็สั่งซาได้ใครนอกใครก็ปล่อยก็หวานเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลไม่หวังกันเอ่ยทุกใจเว้ยมันชักมันชอบมันจะพ่อจะบอกให้เขาขึ้นมาถ้ามันไปเนี้ยพอมีคนไหนเขาสิกันตาจะตามมามีเดือดขึ้นมันจะห้องต้องกลับจะบอกว่าไม่เห็นสักวันได้หลักกันยังมีเมืองให้น้ำ มีเมืองให้น้ำเออ
ขอบคุณทุกน้ำใจครับ โอ้น้องอายฉันที่ได้ต้องขออำลาแต่หากว่านาเมืองน้องกายอยู่ฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เหมือนน้ำโขงไหลลงสองฝั่งสดยาคนดอยเหนือก็ไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำหรือไรไม่ปรารถนาขออวยพรให้เจ้าสู่ประตูวิวาห์ส่วนพี่กันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำฟ้า เอามีหน้ามีแต่ดนตรีไม่มีแต่น้องเจ้าของเจ้าไปอะไรมือเป็นเปิดลาแฟนหลังแต่เสียเพื่อนไปเจ้า